สวัสดีค่ะ หมอของขวัญนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการดูฟิลเลอร์ของแท้นะคะของตัว Restylane ของ Galderma นะคะ ก็จะเป็นฟิลเลอร์ที่ใช้กันค่อนข้างเยอะแล้วก็บ่อย แล้วก็เป็นฟิลเลอร์ที่ ขึ้นครองตลาดอยู่ค่อนข้างเยอะนะคะ ก็จะมี สี่ แบบนะคะ ก็คือมัน ขึ้นอยู่กับความใหญ่ของตัวโมเลกุลของฟิลเลอร์นะคะ แต่ว่า ยี่ห้อเดียวกัน ตอนนี้เนี่ยก็ทาง Restylane เนี่ยก็จะ ทำแอปออกมาแอปหนึ่งค่ะ ชื่อว่า eZtracker นะคะ ก็คือ ก็คือตัว E นะคะ แล้วก็ Z Z อะค่ะ Z แล้วก็ Tracker นะคะ T R A C K E R นะคะ ตัวนี้โหลดใน Application เอ่อ Play Store หรือว่า App Store นะคะ พอออกมาปุ๊บเนี่ย ก็จะมีตัวที่กดสแกนแบบนี้นะคะ พอกดสแกนแบบนี้ตรงกล่องอะค่ะ ของตัว Restylane จะมี คิว อาร์ Code ตรงนี้นะคะ สามารถเอาตรงนี้เนี่ยแอปของเราจากในมือถือเนี่ยสแกนไปตรงอย่างนี้ ปุ๊บ สแกนเหมือนสแกน คิว อาร์ Code ก็จะขึ้นแบบนี้ ประมวลผลแป๊บนึง Your products นะคะ import by Galderma ซึ่ง Galderma คือบริษัทนี้ บริษัทที่ผลิตและ import Restylane นะคะ ก็มันจะขึ้นแบบนี้แปลว่าเป็นของแท้นะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าไม่ใช่ของแท้หรือว่า คิว อาร์ Code ไม่ใช่นะคะ อย่างเช่นเราสแกนแอปชัยชนะ อันนี้ทดลองนะ อ่าลองสแกนดู ว่าถ้าเป็น คิว อาร์ Code ตัวอื่นมันจะขึ้นยังไงนะคะ อ่ะ มันมันจะไม่ขึ้น มันจะไม่ขึ้นว่า product เนี้ย มันมาจาก Galderma ซึ่งอันเนี้ยก็จะเช็คได้ในระดับหนึ่ง ซึ่งตอนนี้เนี่ย Restylane สี่ สี่ตัวเนี่ยจะมี สอง ตัวนี้นะคะ ก็คือ Vitalize กับ Restylane Perlane สองสี สีฟ้ากับสีเหลืองที่มี คิว อาร์ Code ที่สแกนได้ แล้วก็ถ้าล็อตนี้หมด อันนี้ยังไม่มีสีน้ำเงิน สอง ตัวนี้ยังไม่มี แต่ถ้าล็อตนี้หมดเขาจะทำตัว คิว อาร์ Code ให้สามารถสแกนกับแอปนี้ได้ แล้วก็จะสามารถตรวจสอบได้ว่าฟิลเลอร์ที่เราใช้ในสถานพยาบาลที่ใช้หรืออะไรเนี่ย ขอสแกนดูได้เลยว่าเป็นฟิลเลอร์ของแท้ใช้ของแท้จากบริษัทหรือไม่นะคะ เพราะว่าฟิลเลอร์เนี่ย ยอมจ่ายในราคาแพงหน่อย แล้วเป็นของแท้ดีกว่ามานั่งแก้ แล้วก็ไม่ได้หายนะคะ อันนี้ก็ฝากให้ลองใช้ Application ตัวนี้ของ Galderma ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ